จับสัญญาณธิดาณัฐวุฒิรับลูกเร็วค่ะเปิดปฏิบัติการท้าทาย5เสือทบหากปล่อยไว้เพื่อไทยซวยค่ะ จับสัญญาณธิดาณัฐวุฒิรับลูกเร็วค่ะเปิดปฏิบัติการท้าทาย5เสือทบหากปล่อยไว้เพื่อไทยซวยแน่ค่ะ เตรียมจับตากองทัพไทยจะขยับตัวอย่างไรค่ะหลังโดนฝั่งเสื้อแดงจี้หนักค่ะเริ่มแล้วค่ะสำหรับปฏิบัติการท้าทาย5เสือทบค่ะซึ่งตามที่ เดอะคริติค ค่ะเราได้เคยนำเสนอมาอย่างต่อเนื่องถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของโผ5เสือทบที่ทำให้ทักษิณและพวกต่างพากันหวาดกลัวนะเพราะแม่ทัพชุดนี้คือทัพหน้าที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่าทหารกล้าครั้งปะทะกับกลุ่มชายชุดดำที่แฝงตัวอยู่ในกลุ่มม็อบเสื้อแดงเมื่อปี 2553 นะคะน่าสนใจว่าเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมาค่ะนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วโฆษกคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนค่ะได้แถลงเปิดเผยผลการประชุมกรรมาธิการค่ะบอกว่าวันนี้มีการพิจารณากรณีการสลายการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.เมื่อปี 2553 ค่ะซึ่งเป็นการรับเรื่องต่อมาจากกรณีที่นางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานนปช.ค่ะได้ยื่นหนังสือถึงนายชัยธวัฒน์ตุลาธนอดีตผู้นำฝ่ายค้านเพื่อขอให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะคะโดยกรรมาธิการค่ะได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้แทนจากกระทรวงยุติธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะคะแล้วก็สำนักงานอัยการค่ะซึ่งก็มีวาระการพิจารณาได้แก่1ค่ะก็คือทวงถามความคืบหน้าการไต่สวนและการชันสูตรพลิกศพนะคะที่ยังไม่ได้รับความชัดเจนนั่นเองค่ะ2ค่ะกรรมาธิการได้เชิญตัวแทนจากหลายพรรคการเมืองมาหารือนะคะซึ่งก็มีประเด็นที่เห็นตรงกันคือเสนอหลักการให้มีการพิจารณาแก้ไขกฎหมายพรบธรรมนูญศาลทหารค่ะเพื่อให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทำได้อย่างลุล่วงนะคะ3ค่ะกรรมาธิการจะเรียกเอกสารและก็สำนวนคดีทั้งหมดทั้งในชั้นตำรวจอัยการ DSI กลับคืนมาเพื่อส่งมอบต่อให้กับทนายความและก็ญาติผู้เสียชีวิตค่ะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการรับลูกเคลื่อนไหวอย่างเป็นระบบนะเพราะก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 16 กันยายนเนี่ยทางด้านของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อค่ะแกนนำคนเสื้อแดงอดีตผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยนะคะก็ได้เปิดทางเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวผ่านแฟนเพจนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อค่ะในประเด็นเดียวกันหลังจากเห็นรายชื่อโผ5เสือทบค่ะก็ชัดเจนว่านี่เป็นการรับลูกกันอย่างเป็นระบบเพื่อปิดสวิตช์5เสือทบนั่นเองนะคะแต่ที่น่าสนใจเข้าไปใหญ่ก็คือทางฝั่งทบค่ะจะขยับเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรนะเพราะในเหตุการณ์ม็อบเสื้อแดงปี 53 ผู้ชุมนุมโดยเฉพาะชายชุดดำค่ะมีการปะทะกับทหารหลายครั้งทำให้เกิดการสูญเสียทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่รัฐนะคะซึ่งจากรายงานอย่างเป็นทางการและก็ข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะก็พบว่าทหารที่เสียชีวิตมีประมาณ 8 นายนะแล้วก็มีทหารบาดเจ็บอีกหลายร้อยนายเลยทีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามนะตัวเลขที่แน่นอนเนี่ยอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละรายงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะทางกองทัพจะแสดงจุดยืนปกป้องทหารกล้าเหล่านั้นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ